ทุกคนค่ะ ออกกำลังกายท่าแรกครั้งที่หนึ่งก็คือ เราอะ ทำอย่างนี้แล้วเราก็เอาขาออกมานิดนึง แล้วเราก็เอาขึ้น นี่ค่ะ เก่งไหมคะ ครั้งที่สอง เราอะ ครั้งที่สอง เราก็ทำอย่างนี้แล้วยืนอยู่นานๆเก่งไหมคะ ครั้งที่สาม เราก็ นวดอย่างนี้นะ นวดเหมือนอย่างเงี้ย แค่ ทำอย่างนี้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ค่ะนี่ ดู นี่ค่ะ แล้วก็ เก่งไหมคะ ครั้งที่สี่ เราก็ทำอย่างนี้ เอาขาข้างเดียวลงไป แล้วเราก็เอาขา เนี่ยเราขาอีกข้างหนึ่งลงไปก็ทำอย่างนี้เฮ้ย เนี่ยเก่งไหมคะ แล้วก็ ครั้งที่ห้า เราก็ทำอย่างนี้เอาขาอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ นี่เก่งไหมคะ แล้วครั้งที่ หก เราก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ ยื่นขาอย่างนี้นะ แล้วก็ เราก็เอา อย่างนี้ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งแล้วก็เรียงขาลงแล้วก็เอามาฝั่งนี้ เนี่ย เก่งไหมคะ ก็คือ ครั้งที่เจ็ดเราก็ทำอย่างนี้ เลื่อนขาลงมาแล้วเราก็ทำอย่างนี้เราก็ท่าลงไป แล้วเราก็ทำอย่างนี้ อยู่นานๆเนี่ย นานๆเสร็จแล้ว นานๆเสร็จแล้วก็เสร็จพอดี ครั้งที่แปดเราก็ทำอย่างนี้อ้าขาลงมาข้างหนึ่งแล้วก็ทำอย่างนี้อ้าขา แล้วก็ ทำอย่างนี้ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ต่อ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่9เราก็ครั้งที่9เราก็ทำแบบนี้ทำอย่างนี้ก็ทำแบบนี้ เฮ้ยแล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ยอันนี้ก็จะ ครั้งที่10เราก็ทำแบบนี้ เฮ้ย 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 นี่ค่ะแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ แล้วเราก็ทำ นี่ยืนอยู่กัน อันนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย